ไอตี้ เอต้า ตี้ต้าแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินบุฟเฟ่ตี๋น้อย BBQ นะคะ หัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ที่เรามานี่คือสาขา SB ราชพฤกษ์นะคะ ดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง โซนตรงนี้เป็นของทานได้เลยนะคะ นี่มีหมี่ ตรงนี้ก็เป็นซุปค่ะ ถัดมาก็จะมีข้าวสวยไว้ให้ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้เป็นโซนผักค่ะ โอ้ยมีเยอะมาก เลือกได้เลยค่ะ ถ้าเป็นถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อ เนื้อสัตว์ มีทั้งหมดเยอะแยะมากมาย มีตั้งแต่เนื้อ เนื้อหมูนะคะ ปลา มีหมด เครื่องในก็มีค่ะ เออ กุ้ง โอ้ยเลือกได้เลย ตามสบาย อ่านป้ายดูได้เลยค่ะ มีมากมาย ตามไปดูเลยค่ะ นี่เรามาดูสถานการณ์หลังจากที่เมื่อกี้เราไปหยิบของกันมาแล้ว มีอะไรบ้าง
ไอเดียมันไม่อยู่อ่ะป้า
เราเน้นกุ้งนะคะกุ้ง
ไปเลยบ้า ไป
อันนี้เขาเรียกกุ้งก้ามกราม เราก็หยิบมากันเยอะหน่อย
ป้าเอาป้าเอา
มีหมูสามชั้น
ป้าเอา
มีกุ้งธรรมดาที่อันนั้นเป็นของไอตี้ชอบ
ปูอัดปะปูอัดยัดมาเลยปะ เราจะเอาอีชิ้นนี้ลงไปยังไง
นี่เราเริ่มเราเริ่ม
เอาปูอัดยัดเลยปะ
นี่ไง
เราเริ่มปิ้งกันแล้วนะคะ เริ่มปฏิบัติการแล้วนะคะ ส่วนน้ำอันนี้อีต้า
แก้วนี้ได้ยังปะ
เทมา มี Slurpee ด้วยนะคะนั่นน่ะ เอ้เขาเรียก Slurpee ใช่ไหมโค้กปั่นพูดง่ายๆ อร่อย อร่อย ยกนิ้วเยี่ยม อ่า
ป้าเอาเส้นอุด้งมาให้ด้วยนะ
เดี๋ยวขอเวลาทานหน่อย อ่า เรามาดูโซนน้ำกันนะคะ ตรงนี้ก็ต้องตักน้ำแข็งทานกันเอง ทำน้ำกินกันเองค่ะ น้ำก็มีมากมายนะคะ มีทั้งน้ำอัดลม น้ำส้ม น้ำอะไร โอ้ย มีเยอะค่ะ ลองมาดูกันค่ะ อ่า พิต้าครับ เป็นยังไงสนุกสนานอร่อย
แล้วผมจะใส่ยำยำช้างน้อยนะครับลงไป
อ่า เรามาดู
เรียบร้อย
เดี๋ยวกุ้งอีกไหมลูก
ไม่ค่อยได้พาลูกมาทานเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
ระวัง ระวังแก้วนะลูก
ก็จะสนุกสนานกัน ขอทำมาม่าต้าต้องหัก
ป้าชูโรไหม
ใส่เร็วไปอ่ะ
ป้าชูโรไหมชูโรนะป้า
ไม่ได้หัก ไม่ใส่ต้าไม่ใส่
เก็บเอาไว้ไปกินเอง
มีน้ำจิ้มแล้วลูก
มันต้องหักก่อนลงลูก
เรียบร้อยนี่เริ่มมีแล้วของดี
ต้องเอาขึ้นก่อนต้าชามมาใกล้ๆ
เพราะเนื้อมันก็กินได้น้ำเผ็ด
เนื้อไหน
แต่หัวมันไม่ดี
นี่เรามีอะไรบ้างเรามีกุ้ง
อย่าลืมสั่งนะ
จ้ะ นี่เรามาปิ้งนี่หมู
มันก็ดีนะ
หมู
แล้วแล้วไม่ใช้ได้
หมูสไลด์ค่ะ
จริง ไม่กินน้ำหรอ
ไม่ทันแล้ว ถ่ายคลิปไปด้วย นี่หมูสไลด์
เดี๋ยวพักเดี๋ยวไปพักจากเอานะ
พลาดไม่เลยเนี่ยเป็นเป็นวอล์กเลยของแท้ ใครพูดอะไรได้ยินหมด
โอ้ย
นี่
ไม่มีความเป็น private เลย
ไม่มี private เลยค่ะทานให้เห็นกันจะจะ หาแม่ในชามมาม้ามีนี่หมูสามชั้น
เวลาแม่มึงมาถ่ายเขาดูไหมมันมีป้ายห้ามถ่ายแล้วอะ
สมัยนี้ไม่มีแล้วเนาะรีวิวอ่ะเขาได้ทุกที่ค่ะ
แล้วมีคนมาดูอ่ะ
มาม่ามาม่าขออนุญาตรัดผมนะเพราะว่า
แล้วมีคนดูอ่ะ
เอาหน่าเดี๋ยวก็มีเนาะทุกคนถ้าใครดูอ่ะช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะ เพราะป๊าป๊าน่ะบอกว่าไม่มีคนดู
ถ้ามีคนเขามาดูกันนะ
นะ วาวาถ้าวาวาดูวาวากดนะลูก
มือ มือนี้
ใครเป๊กกดได้เยอะหน่อย
ถ้าไม่มีใครมาดูมือนี้แม่มึงจับ
<laughs> มาม่ามาม่าขออ่ำมันนี้นี่หมูสามชั้นหมูสามชั้น อ่าป๊าป๊าก็อร่อยอร่อยเห็นไหม นี่ไอตี้เล่นโทรศัพท์ แชทคุยกับเพื่อนใช่ไหมลูก
มาม่า นะแต่มันก็
มาเรามาดูความสำเร็จของมาม่า
เอาเอาเส้นกลุ่มๆนะต้องขึ้นก็เอาเลยลูก
ไม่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  เราไม่ชอบกินเส้น
ให้มันนิ่มมันใจนั่น
ที่เราเห็นเนี่ยมันมีหลายอย่างนะแต่ว่าเราก็หยิบหยิบเท่าที่เรากินนะคะ ในตู้อ่ะที่ถ่ายไว้ตรงต้นคลิปเนี่ย
มันร้อน
มีหลายอย่างมีทั้งเครื่องในมีทั้งอะไร แต่ว่าเราอ่ะ หยิบในส่วนที่เราจะกิน
ต้องจริงด้วย
อย่าง ตับเราก็หยิบมาแค่ถาดเดียวไข่หนึ่งฟองอะไรแบบนี้เราก็หยิบเท่าที่เราจะกินนะคะ พอหยิบเยอะๆเอามาทิ้งไม่ได้นะคะ ก็มีกุ้งนี่มีกุ้ง นะ กุ้งก้ามกรามอย่างเงี้ยเราก็ยังโอเคเพราะว่าลูกชอบกิน จริงๆลูกสองคนน่ะเป็นเป็นเด็กที่กินน้อย แต่อีต้าเขาเริ่มโตแล้วเขาก็เลยพามาทานเป็นบุฟเฟ่ได้
มา อันนี้เขาเรียกว่าคอนลอยวะ
เราก็มาลองกัน
อ๋อสารแฝงลอยใช่ไหม
เออแต่ที่แม่
นานๆครั้งค่ะ อันนี้
ไม่คอนลอยสารแฝงลอยเหมือนที่เห็นว่าอย่างน้ำเนี่ย
ของใหม่ บุฟเฟ่ตี๋น้อยเป็นแบบบาร์บีคิวตี๋น้อยปกติเขาจะเป็นสุกี้
ถ้ามีตะกอนอะไรอยู่อยู่ระหว่างชั้นเนี่ยเรียกคอนลอย
คอนลอยคือ
ตี๋น้อย
ตอน
คอนลอยคือมันจะแบ่งชั้นไง
นะ อ่ามาม่าได้แล้วใครจะเอาบ้าง
คืออะไรแล้วแขวนลอยคืออะไรปะ
เอาของเราเอา
มาม่าได้แล้วใครจะเอาบ้าง
เป็นกลุ่มแขวนลอยที่อยู่ในน้ำ
อาตาต้าเอาอีตายหล่น
อ๋อ
หล่นมันลงไปลวกใหม่
ที่มันที่มันเห็นปะ เดี๋ยวนั้นมันอ๋อที่เห็น
อืม
อ่ะป๊าป๊าตรงนี้เหลือให้ป๊าป๊ามาม่า อาต้าลองชิม
ตัวเรามาม่าไหม
อ่ะแล้วพวกน้ำแป้งพวกอะไรมันเป็นสารที่แบบ
เราขออนุญาตทานต่อเนอะเพราะมาม่าถ่ายมือหนึ่งทานมือหนึ่งลำบากมาก
น้ำจิ้มที่แบบ
ตอนนี้คือรอนะคะ รอป๊าป๊าไปเติมของ อ่า อันนี้มาม่าจะมาพูดถึงทริคนิดนึงเนอะ กาอันเนี้ยน้ำซุปเนี่ยต้องเติมเองนะคะ เขาจะมีกาใหญ่ให้ ต้องเอาไปเติม เนาะเผื่อใครมาแล้วไม่รู้ เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นกาแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวนะ นี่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 กาเติมน้ำซุปจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ มีข้อแนะนำในการทานด้วยนะคะ เพื่อลดขยะค่ะ หนึ่งคือทาน บุฟเฟ่ได้ไม่อั้นภายในเวลาสองชั่วโมง สองคือทานเหลือคิดเงินเพิ่มท่านละร้อยต่อขีดเลยนะคะ ขณะพนักงานเสิร์ฟอาหารคิดว่าไม่หมดให้คืนได้ทันทีเลย ขโมยสินค้าปรับสิบเท่าค่ะ ตามนี้นะคะ เวลาเราไปหยิบเราก็ขยันเดินหน่อย มีทั้งเนื้อ มีทั้งหมู มีทั้ง กุ้ง มีอุ้ยมีเยอะค่ะ เวลาหยิบเราก็คิดก่อนเนาะ หยิบ ถ้าทานไม่พอค่อยไปหยิบใหม่ นะคะ อย่าให้ เขาต้องมาคิดเงินเรา เราจะอายค่ะ โอเค อย่างที่เห็นนะคะ ถ้าเราเบื่อที่จะกินบาร์บีคิว เราก็กินเป็นสุกี้ก็ได้ ใช้ต้มทุกอย่างใช้ต้มค่ะ เพราะเรา กินบาร์บีคิวมาเยอะแล้ว เราก็เลยจะจบด้วยสุกี้ ก่อนกลับบ้านด้วยความที่น้องไอตี้อิ่มแปร นางกินกุ้งไปเยอะมาก กับคนนี้ก็กินกุ้งไปเยอะมาก ขอจบคลิปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตกันอีก บ๊ายบายนะคะทุกคน ไอตี้บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย ไม่เห็นหน้าเอาใหม่ดิ ตาบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ข้างล่างนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ